ชานเกมเมอร์ ได้ยินเสียงอะ ไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
何？
โอเคโอเค
Show me what mankind has to offer.
โอ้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 ยโอ้โหแฟกโอ้ยมี flash flashbang ด้วยโอ้
Try harder.
โอ้ยิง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 
Watch your eyes.
Yes!
โอเคโอเคโอเค
Fight like a roach. Come on.
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยิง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 โอ้ยโอ้โห
You're not getting away with that.
กระสุนจะหมดแล้วโอ้ยโอ้ยโดดโอ้ย ไม่ต้องสนใจไอ้ตัวเล็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้มี
Show me what
map ดีๆจะมาแนะนำนะฮะชื่อ map ว่าแมลงสาบ <laughs> ชื่อ map ก็ <laughs> เยอะแล้วน่าสนใจฮะไม่เกี่ยวอะไรกับแมลงสาบไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะลุยกันเลยฮะอะไรก็ได้เพื่อข้ามโอเคมาแล้วฮะโอ้คนเล่นเยอะอยู่นะเนี่ยอ๋อมีมีให้เลือกด้วยฮะโอเคไปกันเลยตอนที่หนึ่งนี่อะไรอ่ะ
This has gotta be the way out.
Poor fella.
อ๋อ เลือกเสียงได้โอเคโอ
Your crowbar won't be for.
Great.
เค
We need to find a way to open this door.
พร้อมอันนี้เราขับรถยนต์มาเราจะไปไหนอะ เป็นไรนักข่าวเหรอ
Finally here.
โอ้ในที่สุดก็ถึง แล้ว
Crime scene of the missing people.
อ๋อมันมีคนหายไปแล้วก็มีฆาตกรรมอยู่ที่นี่ด้วยฮะเป้าหมายคือเปิดประตูเหรอนี่อะไรอ่ะอ๋อเปิดอ๋อนี่ซื้อของโอเคเข้าประตูฮะเราน่าจะเป็นนักข่าวฮะ โอเคมาถึงแล้ว <laughs> สวัสดีครับดูหน้าเราเอง <laughs> ตลกหน้าตัวเองโอเคนักข่าว โอ้เรามีกล้องด้วยโอเคบันทึกภาพฮะเหตุการณ์อาชญากรรมฮะบันทึกภาพยังไงอ่ะเดี๋ยว อ๋องี้นะโอ้ยโอ้โหอะไรอะไร เอ้า เดี๋ยวไม่ทันไรอะนี่โผล่มาเลยเหรอโอเคอุ้ย โอ้โอเค ปรากฏการณ์แปลกๆฮะโอเค เฮ้ยเจอศพตรงนี้โอเค อ๋อเราอาจจะมาถึงที่
This is some good stuff so far.
เกิดเหตุก่อนฮะ
But there's gotta be more.
โอเค อุ้ยอะไร สะดุดอะไรทำไมหน้าจอ <laughs> คว่ำแอบโอเคฮะ เก็บหลักฐานกันฮะ เอ้าทำไมน้ำมันไหลเองอะ อะไรครับเนี่ย โอ้ ฉากสวยนะเนี่ยแบบเนี้ยอุ้ยอะไร อะไรอะอุ้ยตกใจ แหมมีหล่นใส่ด้วย <laughs> มีฉากตรงนี้ มีหน้ากากตรงนี้ด้วยฮะ โอเค เก็บหลักฐานพอแล้วฮะอาจจะเอ้ยเฮ้ยอะไรนายนาย <laughs> แน่ตาแดงเลยนะนาย เดี๋ยวเก็บหลักฐานก่อนเดี๋ยวไม่มีใครเชื่อเรานี่ไงโอเค นี่เรียบร้อยนายมีตัวตนอยู่จริงเออจะเอาเอา see you I see you เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะเอ้าหายแล้วอ่ะโอเค เหมือนมีใครอยู่ตรงเนี้ยโอ้ ตรงนี้มีรูด้วยอ่ะ
Whoa, what's this? It's a pretty far drop.
นี่คืออะไรอ่ะ โอ้
There's some rope in the car we can use.
มันลึกมากเลยอ่ะต้องใช้เชือกที่รถแล้วอ่ะต้องกลับไปเอาเชือกที่รถอุ๊เอา
Wait, shoot. There's cops outside.
ตำรวจตามมาทันแล้วอ่ะ
何？
Can't go out now, I gotta jump!
ตอนนี้เราต้องกระโดดแล้วอ่ะโอเค ต้องกระโดดแล้วโดดอ่ะโดดโดดกระโดดเออโอ้ยโอ้ยเออโอ้ยขาหักด้วยน่ะ โอ้ยกระโดดในหลุม โอเคฮะ มาแล้วฮะ โอ้ ตรง นี้
Ouch, luckily that trash pile didn't have anything sharp.
โอ้ โชคดีมีขยะตรงนี้ด้วยฮะ โอเค โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ สีแดงหนึ่ง
Found a number. It's written in red.
คือแดงพบหมายเลข เขียนเป็นสีแดง โอเค โอ้ ไปทางไหนอ่ะ นี่เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่นี่ โอเค มันไม่ทำงาน ท่อไม่สอดคล้อง อ๋อ อันนี้เหรอ ฉันต้องการไขควงสำหรับสิ่งนี้ ไขควงเหรอ ไขควงอยู่ตรงไหนก่อน อ๋อ นี่เหรอ โอเค อ๋อ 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 โอเค
Found a wrench.
ประแจ ประแจ หาไขควงพบแล้ว โอเค เราต้องเอาไขควงมาไขเนี่ยฮะ โอเค อ๋อ มันจะได้หมุนได้ฮะ โอเค อ๋อ เราต้องหมุนให้ท่อ โอเค เข้ารูปฮะ ให้ท่อเข้ารูป อืม ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ โอเคฮะ puzzle สร้างสรรค์นิดหน่อย <laughs> puzzle โอเคอยู่ฮะ puzzle โอเค โอเค เปิดวาล์วแล้วฮะ วาล์วคืออะไรอ่ะ อ้าว ประตูเปิดฮะ โอเค เปิดน้ำ เฮ้ย อันนี้ อะไร
I can open this door.
โอ้ โอ้ มันมีให้โยกด้วย สับสวิตช์อ่ะ เอ้า มันช็อตอันนึงอ่ะ เอ้า แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
Found a fuse.
ฟิว เอ้า อันนี้ เอ้ย ฟิวนี้ก็มี โอเค เอ้า เอาฟิวใส่ <laughs> ใส่ทะลุกำแพง อ๋อ จริงๆ เราต้องเดินอ้อมมา <laughs> เอาฟิวใส่ทะลุกำแพงนะ โอเคฮะ ค้นหาคันโยกทั้งหมด อ๋อ นี่อะไร สี อ๋อ นี่ไง คันโยกอยู่นี่ โอเค ไปเลยฮะ วืบ เอาคันโยกมาใส่สินะ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ อ่า โยกเรียบร้อย อุ๊ย อะไร น้ำไหล เฮ้ย กุญแจนี่ โอเค ไปเอากุญแจฮะ ใครเอากุญแจไปหล่นไว้ข้างบนน่ะ เออ
Great.
โอเค เยี่ยมเลย
Let's go open that locked gate now.
เปิดประตูก่อนฮะ โอเค ไปต่อเลยฮะ โอ้ คึบ
We're missing some numbers.
เฮ้ย
Let's go back and write down the rest.
มีรหัสตรง นี้ด้วยฮะ เหมือนมีรหัสขาดหายไป คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ตรงนี้อีกอันนึง โอเค
Found a number.
อ้าว ครบแล้ว
It's written in green.
เฮ้ย ยังไม่ครบอีกเหรอ เอ้า อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ เหมือนมันมีรหัสตรงเนี้ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ นี่ไง เลขแปด
Found a number.
สีฟ้า แปดสีแดงหนึ่ง
It's written in blue.
เมื่อกี้เขียวสามอะอ๋อ เอารหัสไปใส่ฮะ ไม่ยากเท่า ไหร่ฮะโอเค
Let's put the code in the keypad now.
เอาโค้ดมาใส่ฮะ ฟ้าบ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ อ๋อ โอเค รหัสถูกต้อง เฮ้ย หมูอะ โอเค ไหน เอาทางนี้ โอเค ทำบรรยากาศใช้ได้อยู่นะฮะแบบเนี้ย โอ้ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยมีลิฟต์ตรงนี้ด้วย
Hey, there's an elevator here.
อาจจะพาเราออกไป
This will finally take us out.
ได้ฮะ <laughs> โอเคเออเอาอ๋อมันลงมันลงมันลง ลิฟต์ลงฮะโอเค โอ้ เฮ้ยเสียงเสียงอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟลิฟต์หยุดอ่ะเอ้าไฟ alarm เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไฟฉุกเฉินคืออะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยไม่นะแก๊สพิษ ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไงอ่ะหาที่ออกก่อนเฮ้ยมันไม่มีที่ออกอ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออสลบเอาเดี๋ยวเอามาโผล่ไหนอะคุกเหรอมีคนจับตัวมา
Ugh, how did we get here?
โอ้ ต้องหาทางออกแล้ว
There has to be a way out.
ทำไงเนี่ยต้องหาทางออกหนีภารกิจคือหนีอ๋ออ๋อนี่ข้างบนคืออะไรเดี๋ยวนะอ๋อขึ้นขึ้นไงขึ้นทางนี้ได้โอเคปีน โอเค อ๋อ พังอันนี้ได้ฮะโอเคฮะหมดเป็นผีท่องแอร์ละ <laughs> ผีช่องแอร์ <laughs> นี่โรอึ๊บอึ๊บ โอ้
Poor fella. Crowbar won't be forgotten.
อุ้ยมีคนบาดเจ็บตรงนี้นายนายเป็นไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนายนายนายอ๋อแฉลงมางัดแล้วก็มาตายตรงนี้เหรอโอ้ได้แฉลงโอเคแจ่มเลยฮะโอ้ทุบอะ <laughs> ไม่บอกก็รู้ว่าต้องทุบ <laughs> โอเคฮะโอ้ อะไรอ่ะโอ้มีเก็บยาด้วยเหรอทำไมอ่ะมีที่เก็บยาจะเจอ
Wait,
ศึกหนักฮะ
I hear something. Is that...
เดี๋ยวก่อนนะฉันได้ยินเสียงอะไรมา อะไรโอ้โห โอ้โหแมงสาบ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาไหนไหนแมงสาบไหนไหนอะแมงสาบโอ้โหบานเลยแมงสาบบานเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอเค โอ้นี่โอ้ มีไหมอะโอ้โหบานเลย โอ้ทำไมเยอะที่นี่เฮ้ยโอ้ทำไมที่นี่แมงสาบเยอะจังอะ โอ้เกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ยโอ้แมปแมงสาบอะเนาะแมงสาบก็เลยเยอะ ไม่แปลกไม่แปลกโอเค make sense make sense โอเคมีมากเกินไปเราต้องปิดหลุมโอเคแล้วหลุมหลุมอยู่ไหนอ๋อเนี่ยหลุม อ๋อทางเข้ามันเหรอโอเคทางเข้าทางเข้าต้องปิดทางปิดทาง ปั๊บ ปิดปิดให้หมดปิดให้หมดปิดให้หมดโอ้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  โอ้ โอ้มาไม่หยุดเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห มันมาไม่หยุดเลยอ่ะ ปิดหลุมก่อนปิดหลุมโอเค เราต้องทำลายหลุมมันก่อนอ่าโอเคโอ้โอ้ โอ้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  แมงสาบยักษ์เหรอ โอเคฮะทำลายหลุมให้หมดนะแต่มันออกมาจากตรงนี้โอเค ปิดให้หมดนะปิดให้หมด ปึ๊บโอเคโอ้โห โอ้โหอุ้ยเอาเรื่องอะเนี่ยมันกัดเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย มีพลังชีวิตด้วยฮะแบบนี้โอเคฮะ ทุบทุบเข้าไปทุบเข้าไป เดี๋ยวนะเอาเหลือรูตรงนี้โอเคโอเคเหลืออีกสามรูฮะ ฟ้าปิดไป ปิดไป โอเค เรียบร้อย ภาพแมลงสาบตัวสุดท้าย ไหนอะโอ้โห โอ้โห ตัวสุดท้าย เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห มันไม่ได้ตัวสุดท้ายเลย มันฝูงสุดท้ายแล้ว <laughs> โอ้โหเยอะขนาดนี้ เฮ้ย เอ้า อ๋อ อันนี้มันพัง มีตำรวจด้วยอ่ะ
That was the last of them.
โอ้
Wait, there's some police here.
เดี๋ยวนะ มีตำรวจอยู่ที่นี่ด้วยอ่ะโอ้ยตำรวจบาดเจ็บ โอ้
Poor souls. Those roaches did not spare them a chance. Looks like they had a weapon.
โอ้พวกโจรนั้นฆ่าเขา ฮะ
This will come in handy.
โอเค อ้าว ได้ปืนนะ โอเค ขอบคุณครับคุณตำรวจ
Yes!
เดี๋ยวผมสานต่อให้ฮะ ขอบคุณฮะ เดี๋ยวผมจัดให้ฮะ โอเค
Hmm, we'll need to find a way to open this door.
ต้องหา วิธีเปิดประตูนี้ ต้องหาวิธีเปิดประตูนี้ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย อะไร เอ้า เอ้า อะไร เอ้า บั๊กเหรอ
Keep your eyes peeled.
จับตาดูไว้ โอเค
Watch out, roaches!
อุ้ย ระวัง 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 โอ้ระวังแมงสาบ ทุบ ทุบ แมงสาบอ่ะ แมง แมงสาบอ่ะ มีปืนแล้วกลัวอะไรอ่ะ เอ้ย มีปืนแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ ยิง ยิง โอ้โห สู้แฉลงไม่ได้ฮะ แฉลงไวกว่า ปืนมันช้า เดี๋ยวนะ โอ้โห กว่าจะเล็งกว่าจะอะไร ทุบ ทุบแล้วไวกว่าฮะ โอเค เติมกระสุนไปก่อนนะ เติมกระสุนไปก่อนนะ โอเคฮะ
They're coming from the tunnels.
โอ้พวกเขามาจากอุโมงค์เหรอ คืออะไรอ่ะ เอาชีวิตรอด ชีวิตรอดอะไรอ่ะ รอดจากอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแมลงอีกแล้ว <laughs> บานเลย โอ้โห มีเสียงด้วย มีเสียง ทุบ ทุบมันเข้าไป ทุบเข้าไป โอ้โห อย่างเยอะ ทุบไป ทุบไป โอ้โห สมก็เป็นแบบแมลงสาบอะ ใครไม่ชอบเนี่ย ต้องมีหยีกันบ้างแหละ โอ้แมงสาบ โอ้แมงสาบยักษ์ แมงสาบยักษ์ ทุบมัน ทุบมัน แมงสาบยักษ์ ทุบมัน ทุบมัน ทุบมันเข้าไป ทุบมัน โอ้โห มันกระโดดใส่ด้วยอะ โอ้โห อย่างเยอะอะ ทุบมันเข้าไป ทุบมันเข้าไป โอ้โห
Phew. Seems like the last of them.
โอ้โห ดูเหมือนจะสุดท้าย แล้วฮะโอเค
Looks like there's a weak wall here. Bet we could break it down.
เดี๋ยวนะ ดูเหมือนกำแพงจะอ่อนแอ อ๋อ ทุบ โอเค ทุบกำแพง ทุบ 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 ทุบมันเข้าไป ทุบมันเข้าไป ทุบเข้าไป
They heard us breaking the wall.
โอเค
Hold them off.
เฮ้ย ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป เสียงอะไรอ่ะ หวังว่ามันจะยังไม่มานะ ยังไม่มาเว้ย ทุบไปตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ สุขภาพของผนัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาแล้ว โอ้โห บานเลย โอ้ สุขภาพของผนัง มาแล้ว มาแล้ว สุขภาพของผนัง โอเคฮะ อึ๊บอึ๊บปัดโอเค เฮ้ยจะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว เยอะจังเนี่ยเฮ้ยเยอะจังมาไม่หยุดเลยเฮ้ย เดี๋ยวทำลายสุขภาพของผนังก่อนอึ๊บอึ๊บอ้าวพังแล้วไปแล้วหนีหนีด้วย
The wall is destroyed.
โอ้โห โอ้โห
Go.
โอ้โห โอ้โหบานเลย โอ้ยปิดไว้ปิดไว้เออโอเครอดนะรอดนะ โอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ
Phew.
โอ้ฮิวกันฮิวอ่ามีจุดเก็บโอเค
Better take a break for a while. Something tells me there's going to be a big fight next.
มีบางอย่างที่ฉันต้องสู้ครั้งใหญ่ในครั้งต่อไป อ่าครั้งใหญ่เหรอสู้ครั้งใหญ่คือยังไงอ่ะเดี๋ยวนะบอสเหรอ มี บอสเหรอ
This has gotta be the way out.
อุ้ย ต้องหาทางออกจากที่นี่เดี๋ยวนะไปทางไหน ไปทางไหนอะเอานี่เหรอ อุ๊ยอ๋อ อ๋อแน่มันเป็นลิฟต์ว้าว
Wow.
ว้าว
Looks like they don't want us to leave just yet.
ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการให้เราออกไปอ่าโอเค แจ๋วเลยฮะเดี๋ยว
Wait a minute.
นะ
What in the world is that?
นี่มันโลกอะไรอ่ะที่ไหนเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยคุณตำรวจทำไม หัวเป็นแมงสาบอ่ะ
I'm surprised you made it this far.
ฉันประหลาดใจ
What?
ที่แกมาถึง ที่นี่อะไร
Who are you?
อ่ะแกเป็นใครอ่ะ
Or rather, what are you?
You're in no place to ask questions. You don't belong here. We've already taken over the lives of the other blue intruders.
อ๋อ
You killed those officers? You're a monster!
มัน มันมันสิงร่าง มนุษย์ฮะอ๋อโอเคโอเค
Enough talking. It's time we've taken over this planet,
แมลงสาบ คิดจะขึ้นครองโลก
once and for all. My soldiers, get rid of them!
ทหารของฉันจัดการมัน โอเค <laughs> มีทหารด้วยเอาแล้วไง เอาแล้วไงยิงดิยิงดิโอ้โหปืนแรงฮะถูกใจฮะ เข้าหัวโอเคฮะหมดยังอ่ะโอ้ยยัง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 ไม่หมด ยิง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 โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้ โห โอ้โห ทุบทุบ แร่แฉลงจะดีกว่าเว้ย <laughs> ทุบทุบโอเคโอ้โหปานเลย โอ้โห ประตูสีแดงหมายความว่าไง นี่มาดิ อ๋อมันปล่อยศัตรูออกมา ปล่อยปล่อยตัวทุบเลยทุบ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 โอ้โห โอ้ไอ้มนุษย์แมลงสาบโอ้เยอะเยอะโอ้โอ้เยอะไปละเยอะไปละทุบไอ้มนุษย์แมลงสาบทุบทุบทุบ ทุบทุบโอ้โหโอ้โห เอาชีวิตรอดหนึ่งนาทีอ่ะโอ้มาแล้วมาแล้วทุบทุบ ไหนอีกอ่ะโอ้โห มีทั้งมนุษย์แมลงสาบโอ้โหข้างหลังโอ้โหทุบอ๋อทุบแล้วมันสตันโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ทุบทุบทุบโอเคทุบ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยโอ้หัวแม่งเป็นแมลงสาบอ่ะตัวแม่งจะเป็นแมลงสาบแล้วอ่ะ มันสิงร่างมนุษย์อ่ะ โอเคฮะทุบโอเค เฮ้ยเหลือสี่สิบวิโอเค เฮ้ยไม่ยากเท่าไหร่ฮะไม่ยากโอ้มันมาเยอะทุบดิมาดิ ทุบ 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 ทุบโอเค โอ้ โอ้แฉลงดีอ่ะทุบแล้วมัน stun อ่ะโอเค stun แล้วมันจะมันจะหยุดชั่วคราวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่หยุดแล้วไม่หยุดโอ้ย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  ทุบทุบโดนบ้างไหมเนี่ยโดนบ้างไหมเนี่ยทุบทุบ ทุบมันเข้าไปทุบหัวทิ่มเลยทุบทุบทุบ อ่าโอเค โอ้เหลือแปดวิโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอทุบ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 โอ้ ทุบ โอ้ตีหน้าสั่น <laughs> ตีหน้าสั่นเลย <laughs> ตีตีตี โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อย่างเยอะโอ้ ตีตี ตีไป ตีไป ตีหน้าสั่นเลย โอ้แมลงสาบ แมปแมลงสาบก็มีแต่แมลงสาบจริงๆอะ <laughs> ไหนอะเห็นอยู่ไหนอะ อุ้ย ไหนอะอีกตัวหนึ่งนี่ไงเห็นแวบๆเรียบร้อยโอเค โอ้ เอ้าทำไมเงียบไปอ่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยอ๋อยังเหลืออีกตัว นี่เรียบร้อยหมดยังอ่ะ หมดยังครับ ไหนอ่ะเสียงเพลงเร้าใจจังศัตรูหมดแล้วไม่ใช่เหรอยังเว้ยยังเว้ย นี่ไงทุบให้หมดโอเค
I see. You're tougher than I thought.
เก่งมากฉันคิดว่า แก
Unfortunately, this is your end.
ฉันไม่คิดว่าแกจะแข็งแกร่งขนาดนี้น่าเสียดายแกต้องมาตายที่นี่ล่ะเออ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 อะไรอะไรโอ้โหยิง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 โอ้โหโอ้ยมี
Let there be light.
shockwave ด้วย โอ้มี skill ด้วยเหรอวะ
Show me what mankind has to offer.
โอ้ โอ้
Try harder.
โอ้โห
Let there be light.
มีบอสด้วย โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ทุบมันมีลูกน้องด้วยมีลูกน้องด้วย โอ้ยต้องมีลูกน้อง
You're not getting away with like a roach.
ก่อกวนด้วยอ่ะเฮีย
Come on.
โอ้ยโอ้ยมันแฟดโอ้ยมีแฟ ดโอ้
I've seen ants fight better.
ไอตัวลูกน้องอ่ะ ยิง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 เข้าไปยิงโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
Fight like a roach.
โอ้
Come on.
โอ้ โอ้
Watch your eyes.
ทุบทุบทุบโอเค เปลี่ยนกระสุนเอ้ยโอ้โหมี shockwave ต้องกระโดดหลบอ๋อ
Show me what mankind has to offer.
โอ้ โอ้
I've seen ants fight better.
สมมติโอ้โห
Let there be light.
โอ้ โอ้โอ้ยิงยิงยิงโอ้โอ้ มันเร็วด้วยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยอ้าวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเอาเอามีเหนื่อยด้วย
Fight like a roach.
เรียบร้อย
Come on.
เออพุ่งเดี๋ยวพุ่งมัน พุ่งโอ้
Take this.
ยิงยิงกันไปเอ้ยมี shockwave กระโดดหลบกันอืมโอ้
My soldiers,
นายจะหนีไปไหนนายนายโอ้ส่งลูกน้องมาอีก
finish them off.
โอ้มี wave สองมี wave สอง <laughs> โอ้มี phase สองด้วยโอเค แหมส่งลูกน้องมาก่อนนะ ทุบกันทุบกัน โอ้อีกนาทีกว่านะโอเคเราต้องรอดชีวิตไปให้ได้ฮะโอ้ส่งลูกน้องมา โอ้ เสียงดังคุยคุย โอเคมีไหมอ่ะโอ้มาแล้ว ได้ยินแต่เสียงกุ๊กแหวก อุ้ยมาแล้วนี่ไงนี่อ๋อนี่ไงมาโดดอยู่เนี่ย โอเค โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้หน้ามืดไปหมดมาตรงสว่างสว่างหน่อยสิวะมองไม่เห็นอะ อึ๊บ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  อึ๊บ โอเค อึ๊บอึ๊บ โอ้โหโอ้ ทุบไปทุบไป เรียบร้อยเก็บเรียบโอเค โอเค ใส่ชุดปืนไว้ก่อนนะเตรียมตัวไว้ก่อนนะ อุ้ยโอ้โห เรียงกันเป็นตับเลยอย่างเยอะ โอ้โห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  อย่างเยอะโอ้โห ฝูงแมลงสาบ <laughs> มนุษย์แมลงสาบ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยังเยอะจะตายก่อนไหมเนี่ยเราเนี่ยจะตายก่อนไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหกว่าจะหมดเฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วโอเค หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเค โอเค อะไรเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงโอ้โหยังเหลืออีกอืมยังเหลืออีก wave หนึ่งเหรอ wave <laughs> อันนี้ wave เหรอไม่ใช่สกูปปี้นะ <laughs> แต่นั่นมอไซค์เย้ ทุบ ทุบทุบไปก่อนทุบก่อนทุบทุบทุบโอ้โห ทุบหน้าสั่นหมดทุบทุบโอ้โห โคตรเยอะอะโอ้ทุบโอ้ โอ้โอ้ทุบมา ทุบทุบมาโอ้ย เฮ้ยเอายังไม่หมดอีกได้ยินเสียงอะ ไหนอะ เอานี่ไงนี่ไง โอเคโอเค
Show me what mankind has to offer.
โอ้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 ยโอ้โหแฟกโอ้ยมี flash flashbang ด้วยโอ้
Try harder.
โอ้ยิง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 โอ
Watch your eyes.
เคโอเคโอเค
Fight like a roach. Come on.
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยิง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 โอ้โหกระสุนจะหมดแล้วโอ้ยโอ้ยโดดโอ้ย
You're not getting away with that.
ไม่ต้องสนใจไอ้ตัวเล็ก ๆ <laughs> ตัวเล็กๆมันทำอะไร
Show me what mankind has to offer.
เราไม่ ไม่ได้เยอะครับ เล่นเล่นบอสเลยดีกว่าเล่นบอสดีกว่า
Let there be light.
โอเค
Show me what mankind has to offer.
flashbang ยิง ยิงยิงเอ้ยจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลบลบโอ้ยโอ้ยมี
Nice try.
shockwave ยิงโอ้ย
Take this.
มันไว อ่ะ
Fight like a roach. Come on.
โอ้ยโอ้โห โอ้
I've seen ants fight better.
โอ้ โอ้โอ้ shockwave อีกแล้ว shockwave
Fight like a roach.
เฮ้ยกระสุนหมดเอ้ยเออโดน
Come on.
flashbang เอ้ยโอ้ยโอ้ย
Watch your eyes.
ยิงยิงยิงอืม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 เรียบร้อยโอเคเฮ้ยชนะเว้ยเออเอา
That's enough games.
warp ไปไหน
See you around.
ไว้เจอกันเนาะเอามันหนีอ่ะเฮ้ยนายอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจะหนีไปไหนโอ้โห
We can't let him get away.
โอ้ยเอามันหนีอ่ะ โอ้ โอ้ part one เหรอฮะ บอสหนีไม่ได้ฮะ โอ้มันอะใช้ได้อยู่นะเนี่ย โอเคเลยฮะ สนุกสนุกอยู่ โอ้แต่บอสสนุกอยู่นะฮะ บอสบอสสู้หลากหลายอยู่ฮะมันมีตัวกระจิกกระจ้อยอยู่ฮะ ถ้าเล่นหลายคนน่าจะสนุกฮะ ปลดล็อกตอนที่สองแล้ว อ๋อ โอเค โอเคฮะ โอ้โห มีท่าเต้นด้วยฮะ ในล็อบบี้เราเขาให้เราเต้นได้ด้วยฮะเอาเต้อะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฮะ สนุกมากเลยฮะแบบเนี้ย ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ต้องไปแล้วนะฮะ โอ้โห map สนุกอยู่นะฮะ เล่นหลายคนน่าจะสนุกฮะ <laughs> วันนี้ต้องไปแล้วนะฮะ bye bye เย่เย่อะโจโยอะโยโย <laughs> เต้นได้ด้วยฮะ
ชานเกมเมอร์